พบกับความยิ่งใหญ่สุดอลังการ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ ยิ่งใหญ่สุดอลังการต้องงานนี้นะครับ ครั้งแรกที่คุณผู้ชมจะได้ชมกันแบบเต็มอิ่ม ในวันที่ สาม เมษายน และ สี่ เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ในงานปิดทองขอพรหลวงพ่อโต วัดหลักสี่ราชสโมสรนะครับ และงานนี้นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ไปจนถึงวันที่ สี่ เมษายน เลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม สองวันส่งท้าย ส่งมอบความสุขโดยลูกชายไรอันและน้องแอมนะครับ ในวันที่ สาม เมษายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งมอบความสุขโดยลูกชายแห่งชาติไรอันกาดบัณฑิต พร้อมด้วยศิลปินอีกคนก็คือ รัชนกศรีโรพันธ์นะครับ และต่อมาในวันที่ สี่ เมษายน วันสุดท้ายนะครับ ส่งมอบความสุขโดยน้องแอมชลธิชา และศิลปินอีกคนก็คือ เอกราชสุวรรณภูมินะครับ และงานนี้ถือว่ายิ่งใหญ่สุดอลังการมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม เอฟ ซี แฟนคลับศิลปินท่านใดอยู่จะต้องไม่พลาด มหรสพชมฟรีตลอดทั้งงานนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวันติดตามได้ที่ NSP หนึ่งเก้าแปด นะครับ สวัสดีครับ